หลังจากตั้งหม้อไว้เนาะ ตั้งน้ำแกงไว้ ข้าวโพดสุกช้าเลยใส่ไปก่อนสักพักหนึ่ง ไปล้างจานกลับมาน้ำแกงก็เดือดแล้ว ข้าวโพดก็คงสุกแล้วล่ะ นะคะ น้ำแกงเยอะไปหน่อยเนาะ ยังไม่ได้ใส่บวบป่าเลย ชิมก่อนนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ขาดแต่ใส่ชูรส อืม พริกแกงไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราใส่ปลาร้า ไปแล้ว เราแค่เติมรสดีหน่อยอย่างเดียวพอ ปลาย่างหอมปลาย่างแล้ว ปลาย่างเราก็ปั่นหมด ทีนี้เราก็มาใส่พระเอกของเรานะ นี่คือยอดบวบป่านะ ใส่ลงไปเลย ชิมน้ำแกงแล้วอร่อยมาก ใส่ลงไปเลยจ้า ยอดบวบป่า ยอดบวบเต็มหม้อเลยทุกคน ว้ายคนแล้วก็ยุบแล้วนะคะ ยอดบวบเต็มหม้อ คนแล้วยุบแล้ว อู้ น่ากินไหมคะทุกคน ไม่มีปลาย่าง เดี๋ยวปลาย่างเหลือตอนหนึ่ง แกงเลียงยอดบวบสุกเสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะ